สวัสดีครับผม นี่จะมาให้เพิ่มผัดกะเพรามหาสมุทรครับผม แบบทะเลเพียบเลยนะนี่ กุ้งหอย ปลา ปูไม่มี
ปูนาก็ได้ครับ
<laughs> นะก็ได้ครับ เป็นชิ้นพอดีคำสวยครับหนวดหมึกครับนะ แล้วก็มี ปลาแซลมอนครับผมแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหอยหลอด เราดูนะครับผมอร่อยชัวร์ไฟแรงๆหอมๆยกทั้งทะเลมาร้านน้าเพิ่มวันนี้ครับผมไข่ดาวก่อนเลย ไข่ดาวมือเดียวแบบเซียนๆ ของข้าวไข่ดาวก็ไปตักข้าวมาเรียบร้อย ราดบนข้าวเลยครับคราวนี้ ถามน้าเพิ่มก่อนนะน้าเพิ่ม สวงแล้วเหรอครับสวงแล้วเหรอหายเมาแล้วเหรอ
หายแล้วครับ
หายเลยครับ
ผมโดนมอมครับ
เดี๋ยวเพิ่มหายก่อนนะครับเมาแล้วกลับ เครื่องลงไปเลยครับผม
ผมโดนมอมครับ
<laughs> ว่าอยู่เห็นพี่เห็นลิ้นเหล่าบวกเบียร์อ๋อน้าเพิ่มน็อกคักๆว่ะ ไม่นานเห็นโซมปีกหายเลย ไฟแข็ง อันนี้นะเพิ่มทอดน้ำมันเลยนะครับนี่ ทอดไข่ดาวเสร็จเอาลงทอดในน้ำมันต่อเลยมาสมุทร ทีเด็ดปลาแซลมอนครับผมจะเป็นมันๆหอมๆ เทน้ำมันออก นี่เติมพริกเทียมเลยคราวนี้ เต็มเพิ่มยอด พริกหยวกหอมใหญ่ลงไป รับประกันความแซ่บครับผมเล่นไฟแล้วโอ้โห ถอยครับต้องถอย ปรุงรส ซอสหอยก่อนเลย ปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลลงไปครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชูรสจิ๊บ <coughs> หอมมาก สีดำ แล้วเขาสั่นเอาแบบ โอ้จัดเต็มครับผมสุดยอด ใกล้ๆครับผมน่ากิน โอ้ยพายุไก่บ้านสองหลังตื่นมาหิวเลยครับผมกินหอมแรงมากเลย บอกเลย สุดยอดไปกินกันครับผม ไปตักน้ำซุปหอมๆบอกเลยหอมมหาสมุทรครับวันนี้ ราดพริกน้ำปลาหอมๆซอสพริกหวานๆ มีเร่งอีกครับเอาหอมอีกครับผมยังไม่พอใจเรียบร้อย ครับหน้าตาเดี๋ยวมาราดพริกน้ำปลาแล้วก็ ราดพริกกันโอ้ยน้ำปลาสวยงามเลยวันนี้ เผ็ดร้อนแรงอยู่แล้ว แต่เอากินน้ำปลาสดเฉยๆครับผมจะหอมมากเลย
ไม่เมาได้แค่นั้นแบทขวดเป็นขวดเป็นเบียร์ 5 ขวด
โอ้ เพิ่มยัง มาต่ออีกวะ
นู่นกินก่อนไปนี่
ครับผม โอ
กินอยู่ที่นี่4
้
ทุ่มเสร็จขับรถไป หนองกลาง
เจอกันเดี๋ยวผลเสยเนาะสุดยอด
หนองกลางเจอพวกมอมเหล้าเลย
<laughs>
ใช่ ปกติกิน2 ขวดก็
เขาเห็นนานๆนะเพิ่มไปที่เนาะจัดหนักเลยแหละ
จัดหนักเลย
โอเคครับเดี๋ยวไปนั่งกินกันครับผม สวัสดีครับผม มาครับผม กะเพราหอมปลุกผมแต่เช้าๆครับผมหอมมากบอกเลย ผัดได้ขึ้นมาเพิ่มนี่ คือเทพเลยครับผม มาเพิ่มนี่สุดแล้ว แต่ข้างล่างมาเลย ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างน่าจะมีหอยกับหมึก ใบกะเพรานี่จัดเต็มเลยนะเพิ่ม อร่อยมาก ครับผม ครบเลย แซลมอนมันจะเป็นออกเป็น เปียงไผ่เปียงมันครับผม สั่นเนื้อมัน ชิ้นหน่อย <laughs> แซลมอนครับแมลงภู่ครับผม อร่อยมาก เจาะไข่แดง ครับไข่แดงแบบเยิ้มๆ ซอสพริกมาเพิ่มอีก เครื่องบอลผัดกะเพราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยครับผมสุดยอดเลย หอยหลอดมีกุ้งด้วยครับผม หนวดหมึกแล้วก็แซลมอน ซุป แล้วเพิ่มตักดากให้ด้วย สุดยอดเลย ครับ ดากไป เพิ่มมาเห็ดซุปไก่เหมือนกันครับ เราจะมาเห็นลงผัดกะเพราเลย เอาแซ่ผัดกะเพราไปก่อน ให้ซอสผัดกะเพราซึมเข้าไปก่อน หนวดเบื้องนี่กรุบกรุบ เจอบุญแบบตรงนี้ไข่ดาวด้วย แซ่บมาก อันนี้ใส่แต่หอย อยากจะแซ่บหอมถึงใจต้องแบบผัดไฟฟูๆเพิ่มครับผมแซ่บมาก แบบวัตถุดิบ เยอะหน่อยหลายกะโดยสายตาครับผมใส่เครื่องปรุงเรื่อยๆพอดีเป๊ะ พริกน้ำปลาลองเลย แซ่บมาก สุดอีหลีนะเพิ่มสุดยอด ขบเลยนะนี่ ทั้งปลาทั้งหอย ครับมีพวก ดอกไม้ทะเลแมงกะพรุนมาผัดใส่ครบทะเลกันอยู่เลยครับผม กระปู ครบมหาสมุทรเลยแล้ว สุดยอดแล้วแล้วเพิ่ม ผัดกะเพราเพิ่มเนี่ย แต่คนอยากลองแบบว่าเอาไปลงจะเพชรราดหน้า เฮ็ดข้าวต้มคือ ผัดกะเพราครับผมที่หนึ่ง นะครับ ผมความ สุดยอด พอแล้วดากไก่เกือบลืม นะครับ ตูดไก่สุดท้าย ขอบซอสกะเพราเลยล่ะ อร่อยมากของโปรด มา ยังผูแซลมอนครับอร่อย สามารถ เต็มรถเลยครับผม ลังให้ผม เตี๋ยวน้อย หมูเตี๋ยวน้อยเว้ย หมูเตี๋ยวน้อย ไปนอนหลบร้อนอยู่ที่ไหนเว้ย นอนหลบร้อนอยู่ไหนเว้ย เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาแล้วครับผม ร้อนหรือเปล่า อยู่ที่ไหนดีวะมันร้อน นอนในห้องด้วยกันปะ มา โอ้ร้อนเว้ย อะไรนี่เป็ดน้อยใครนี่ น้อยใครนี่ครับมาครับมา มาวิ่งมาเล่นกันนะเล่นเมี่ยวกันนะ เล่นเมี่ยวกันนะ มันจะตึงทำอะไร ลวกผักน้ำกับดอกกระเจียว แล้วก็จะตำจักจั่น กินกับ ข้าวอีสานโอ้ยตึง จักจั่นบ้านๆนะครับ ใส่ผักม่วงหน่อย เจียวกินด้วยนะ ไปแล้ว พัดลมนั่นแหละ แล้ว